สวัสดีครับ รายการ Security Channel วันนี้เรามา
พบกับ รายการเอ้ย
<laughs> ไปครับเราวันนี้เรามาเรียนการป้องกันบุคคลสำคัญ
เออใช่ใช่โทษทีมือใหม่
ก็คือ BODYGUARD นี่เอง
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้เสอาร์มนะครับ แนะนำว่าวันนี้เรามาเรียนอะไรกันบ้าง
วันนี้นะครับรายการ Security Channel ของเราเนี่ยจะได้มาได้มีโอกาสนะครับ Exclusive มากๆในการมาถ่ายทำหลักสูตรเจ้าหน้าที่คุ้มกันบุคคลสำคัญของสมาคมการค้าธุรกิจคุ้มกันภัยในรุ่นทดลองนะครับเพราะ
Exclusive สำหรับรายการนี้
อ่า Exclusive มากเพราะว่าเรายังไม่เปิดคอร์สแรกเลยอันนี้เป็นรุ่นทดลองเนื่องจากว่าคอร์สเนี้ยทางสมาคมเราเนี่ยได้รวบรวมครูฝึกที่เป็นมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้าน
ครับ
VIP Protection เนี่ยระดับประเทศเลยนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีความชำนาญเฉพาะทางแล้วก็เมื่อเรานำมารวมกันเราต้องมีการฝึกร่วมกันก่อนเพื่อให้เข้าใจซึ่งกันและกันรวมถึงทีมงานที่จะต้องจัดทำหลักสูตรด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพันจ่าอากาศโทกองทัพยุทธนาวีนะครับครูก้องจากกองทัพ Protection นะครับ ในวันนี้เราก็มีการฝึกนะครับการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ ภาคเอกชนนะครับ ก็เป็นบริบทที่เจ้าที่รักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ ในส่วนของภาคเอกชนจะต้องทำการเรียนรู้เกี่ยวกับขอบเขตนะครับ ขีดความสามารถว่าเราสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่กฎหมายได้เอื้ออำนวยนะครับ ให้เราปฏิบัติหน้าที่ได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนการที่เรียนระบบของราชการก็เพื่อให้เรียนรู้และสามารถปฏิบัติได้อย่างกลมกลืนนะครับ เมื่อสามารถทำงานที่มีขอบเขตที่สูงมากขึ้น กับภัยคุกคามที่มากขึ้น ก็จะทำให้นักเรียนนะครับ มีความสามารถนำเอาขีดความสามารถตรงนี้ไปประยุกต์ใช้กับงานในภาคเอกชนได้ครับ
สำหรับ ในช่วงที่ให้ผู้เข้ารับการฝึกเนี่ยได้มีการปฏิบัติจริงร่วมกับยานพาหนะนะครับ concept ที่ให้เนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับเป็น concept ที่ make sense ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในตัวผู้เข้ารับการฝึกเองเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ถึงการระวังภัยนะครับการระวังป้องกันสามร้อยหกสิบองศา การดูแลบุคคลสำคัญได้อย่างเหมาะสม ปลอดภัยนะครับแล้วสำคัญคือต้อง สมเกียรติ กับ วี ไอ พี หรือบุคคลสำคัญท่านนั้นๆนะครับตามที่เรารับผิดชอบครับ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะครับผู้เข้าร่วมฝึกอบรมนะครับน้องเดียนะครับเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวก่อนครับ
ชื่อนางสาววลิศราเนียมรักษานะคะ มาจาก Thailand Bodyguard Academy นะคะ หรือ ที บี เอ นะคะ
มาเรียนคอร์สนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ยจนถึงช่วงบ่ายเนี่ยได้อะไรบ้างครับ
ความรู้เรื่องการป้องกัน วี ไอ พี นะคะ เบื้องต้นจากที่เราแบบไม่เคยรู้ค่ะ ก็ได้รู้ว่าจะต้องมีขั้นตอนยังไงค่ะ
ครับก็คือไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลย
ไม่มีเลยค่ะ
นะครับแล้วพอมาวันนี้เรามีความประทับใจกับหลักสูตรนี้ยังไงบ้างครับ
อ่า ประทับใจก็คือตั้งแต่หนึ่งสถานที่ แล้วก็ อ่า ครูทุกคนเป็นกันเองนะคะ แล้วก็สอนเข้าใจง่ายค่ะ อ่า อุปกรณ์ในการเรียนคือครบ ครบครันค่ะ
ครับครับก็คือได้ปฏิบัติเต็มที่เลยเนาะ
ได้ปฏิบัติเต็มที่ค่ะ
แล้วคิดว่าแบบหลังจากวันเนี้ยพอเราเรียนรู้ไปเราเรียนจากนี้แล้วเนี่ยเราจะเอาไปใช้อะไรได้บ้างครับ
สามารถใช้ใน อ่า ในสายจริงๆได้ทุกสายนะคะ สายงาน แล้วก็พอดีมีความตั้งใจที่จะไปเดินทางสาย BODYGUARD ด้วยค่ะ ก็ตั้งใจกับตรงนี้มาก แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตรงนี้ไปเป็นพื้นฐานความรู้เพื่อต่อยอดต่อไปในอนาคตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมก็อ่าสุรัตน์รัตนพรชัยนะครับ ก็เป็นผู้ร่วมเข้าฝึกสอนอบรมในครั้งนี้นะครับ ก็ประวัติคร่าวๆของผมก็คือได้ดูแลอ่าสายงานของนักการเมืองมาบ้าง แล้วก็ในวงการบันเทิงมาบ้างครับ แล้วตอนนี้ก็คือเป็นจิตอาสาในการปั่นจักรยานของสายตรวจจักรยานของตำรวจชนะสงครามนะครับ
คำว่าดูแลฝ่ายการเมืองกับศิลปินดารานี่คือหมายถึงว่าเป็นเจ้าหน้าที่คุ้มกันถูกต้องไหมครับ
ครับ อ่าถูกต้องครับ
อืมโอเคงั้นก็
ครับ
การที่มาเรียนคอร์สเจ้าหน้าที่คุ้มกันภัยของสมาคมการค้าธุรกิจคุ้มกันภัยในวันเนี้ยมีได้รับความรู้อะไรบ้างครับ
อ่ามันเหมือนได้ฝึก skill ขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมครับจากที่เราอ่าดูแลนายอย่างเดียวเราไม่ได้มาฝึกฝน และตอนนี้เราได้กลับมาฝึกฝนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือมันมันได้เรียนรู้อะไรแปลกใหม่ไม่ว่าหน่วยไหนหน่วยไหนที่เราไปเรียนมาเนี่ยคือมันมีอะไรที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะแตกต่างกันบ้างแต่เป้าหมายที่เราไปเนี่ยคือในทางเดียวกันคือการดูแลรักษาความปลอดภัยเหมือนกัน
อืม อืม อืมแล้วคิดว่าหลักสูตรที่ในวันนี้ที่เราเรียนมาเนี่ยเราสามารถนำไปปรับใช้อะไรได้บ้างครับ
นะฮะ อ่าไปปรับใช้ได้ดีมากเลยนะครับในสิ่งที่เราเคยลืมไปแล้วในสิ่งที่เราไม่เคยได้ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันกลับมาฟื้นฟูทำให้เราอ่ามีความมั่นใจมากขึ้นในการที่เราจะดูแลใน วี พี ของเรานะครับ
ครับก็อยากสุดท้ายนี้ก็อยากให้ฝากถึงผู้ที่อยากจะมาทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่คุ้มกันบุคคลสำคัญเนี่ยเขาควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
คือแค่ขอให้คุณมีใจรัก ในการที่จะดูแลคนมีจิตใจเอ่อที่บริสุทธิ์นะครับการที่จะทำอะไรให้กับอ่าสังคมหรือดูแลใครเนี่ยมันต้องออกมาจากจิตใจก่อนนะครับแล้วส่วนเหลือเนี่ยคุณค่อยมาฝึก เรื่องระเบียบเรื่องวินัย ขอให้คุณมีสองสิ่งเนี้ย คุณก็จะสามารถไปได้ไกลครับ
ขอขอบคุณมากครับ
ครับผม
นั้นเดี๋ยวจะให้พี่อามเล่าถึงว่าภาคเช้านะครับ แล้วก็ภาคบ่ายได้มีการเรียนการสอนอะไรบ้างในวันนี้
ในส่วนของภาคเช้านะครับก็จะเป็นทฤษฎีอารักขาบุคคลสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องมารยาทจรรยาบรรณองค์ประกอบการแต่งกายหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทฤษฎีการวางตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยที่นี่เป็นรูปแบบทฤษฎีเนี่ยจะเป็นช่วงเช้านะครับในช่วงสายเนี่ยเราก็จะเป็นเริ่มเป็นการฝึกภาคปฏิบัติและเป็นการปฏิบัติการคุ้มกันบุคคลสำคัญในสถานการณ์ปกติครับหลังเที่ยงนะครับเราช่วงบ่ายเนี่ยครับก็จะมีการเทคนิคการต่อสู้ป้องกันตัวเพื่อตอบสนองภัยคุกคามระยะประชิดครับแล้วก็จบด้วยการปฏิบัติการคุ้มกันบุคคลสำคัญในสถานการณ์ไม่ปกติครับ
โอเคนะครับ วันนี้ก็ได้รับความรู้ไปพอสมควร
ใช่ครับ
สำหรับบริษัทรักษาความปลอดภัยท่านไหนนะครับ ที่อยากจะลองส่งบุคลากรนะครับ มาเรียนในคอร์สนี้ต้องยังไงบ้างครับพี่อาร์ม
ครับก็สามารถติดตามได้ที่เพจสมาคมการค้าธุรกิจคุ้มกันภัยนะครับแล้วก็ติดต่อผมนะครับเบอร์ติดต่อก็จะอยู่ที่เพจเหมือนกันนะครับ ซึ่งคอร์สแรกเราจะเปิดในวันที่ แปด เก้า สิบ กรกฎาคมปี หกห้า นี้ครับ
นั้นวันนี้ เราก็ปิดเลยครับ ปิดเหมือนเดิม